เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ
จะเอามะม่วงไปไหนย่า
FC ย่านก
เอามะม่วงไปปลูกที่
ทุกท่านเลยนะคะ ขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขทุกท่านเลยนะคะ
ทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์
สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ปู่รุดบอกว่าเสียดาย
FC วันนี้ย่านกมา
เนี่ยมะม่วงเพชรบ้านลาดค่ะมะม่วงมันอร่อย
เหมือนได้มาทำบุญแต่เช้าค่ะ FC
เขา จะออกลูกดกมากนู่นน่ะปู่รุดเอาลูกมาให้ดูดิน่ะ
คุณยายมาบ้านคุณยายค่ะ
ถ้าเราเอาไปทำเขาไว้ดีๆเขาฟื้นเนี่ยค่ะลูกเขาดกมาก พอดี น้อง หมอชมพู่เขาจะทำห้องให้คุณยาย คุณยายอายุ 96 ปีอะค่ะ ยังเดินเหินสบายคุยรู้เรื่องกว่าปู่อีก
แก่พ่อผม10 ปีเลย พ่อผมก็ป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลไปเยี่ยม
ค่ะย่านกกับพี่ชายก็มาช่วยกันขุดต้นมะม่วงออกนะคะ เพราะว่าปู่รุดบอกว่าให้ไปปลูกที่ทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์นะคะ แล้วก็ คุณยายอายุ 96 ปีค่ะ FC อยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับออฟฟิศย่านกเนี่ยแหละค่ะ
เท
ห่างกันแค่ 2หลังเอง
กระเบื้องเทพื้นเทเสาค่ะ FC
อยากมาอยู่กับหลานนะคะหลานสาวก็คือหมอชมพู่นะคะ
มากี่คิวอะลูก
ทำรับราชการอยู่โรงพยาบาลพุทธชินราชแล้ว
คิวครึ่ง
คุณยายอยู่อำเภอนครไทยนะคะ อายุ 96 ปีเวลาท่านมานะคะ ท่านให้ศีลให้พรน่ารักมาก แล้วก็เดิน
งานเร่งด่วนค่ะ FC
เหมือนปกติเลยค่ะ FC
งานเร่งด่วนอยู่
แล้วก็อยากจะมาอยู่ค่ะ
ตรงข้ามออฟฟิศเยื้องๆนี่แหละค่ะ
น้องหมอชมพู่ก็มาปรึกษาอนกอยากทำห้องให้คุณยาย
คุณยาย
ย่านกก็ดีใจนะคะ เพราะว่า
อายุ 96 ปีค่ะอยากมาอยู่กับหลาน
โอกาสที่ปู่ย่าตายายจะมาอยู่กับลูกหลานเนี่ยทิ้งถิ่นเดิมมาเนี่ยยากมาก
ใกล้ๆกับออฟฟิศนี่แหละค่ะก็เลย
บางท่านนี่คุยยากมากเลยค่ะ FC เพราะว่าติดถิ่นเดิม
หมอชมพู่ก็เลย
แต่นี่ท่านอยากมาอยู่กับหลานนะคะ
ขอให้ช่วยเทพื้นทำห้องให้คุณยายอยู่
แล้วก็ ลูกของคุณยาย
ยายอายุ
ก็ปีเดียวกับย่านกเนี่ยค่ะรุ่นเดียวกัน 60 กว่าขวบเหมือนกันนะคะ
96ปีเมื่อเช้าขุดต้นมะม่วงกัน
เพราะฉะนั้นย่านกก็ดีใจว่าเนี่ย
นี่ขุดหลุมเทเสาแล้วค่ะ
เราเหมือนได้สร้างบุญสร้างกุศลนะ
ตั้งเสาแล้วค่ะ ตีงานเร่งด่วน
ให้แม่ลูกให้หลานให้ยายมาอยู่ด้วยกันได้ดูแลกันในเบื้องปลาย
คุณยาย ทำห้องน้ำให้ด้วยค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ ย่านกก็ทำด่วนเลยนะคะ
ลงไป2 ปีค่ะ FC
ขุดหลุมกันวันนี้
ทำห้องน้ำห้องครัวให้พร้อมค่ะ FC
เทตั้งเสาวันนี้ นะคะ พรุ่งนี้เราก็จะเตรียมขุดหลุมเทคาน
งานเร่งด่วน
คือทำแบบ
ให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้ค่ะ
ทำเร่งด่วนเลยนะคะ ก็เลยบอกน้อง
คุณยายน่ารักนะคะ 96 ปีคุณยายยังเดินขอให้ศีลให้พร
ช่างนิรุตแล้วก็บอกพี่ชายของย่านกเนี่ยค่ะช่วยกันลุมกันให้เต็มที่เพราะว่าอยู่ตรงข้าม
ให้ย่านกมาเจอคุณยายทีไรคุณยายคุย
เยื้องๆออฟฟิศเองนะคะก็
ให้พรทุกทีเลยค่ะ
เหมือนเราได้สร้างบุญสร้างกุศลด้วยค่ะ
ก็เลย
FC เพราะว่า
ขุดหลุมตั้งเสา
ย่านกก็เหมื
ค่ะรถปูนมาแล้วค่ะ
อนเด็กกำพร้าตั้งแต่เด็กนะคะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายท่านก็เสียกันตั้งแต่
เป็นบุญวาสนาของเรานะคะที่ได้ดูแลคุณยายด้วย
ย่านกยังเล็กๆนะคะ เพราะว่ามีโอกาสได้
เพราะท่านมีบุญมากอายุ 96 ปีไม่หลงค่ะ
สร้างบุญสร้างกุศลตรงเนี้ยย่านกก็ ดีใจแล้วก็เต็มใจที่จะทำนะคะแต่ว่า
นะคะ ให้ศีลให้พรนะแม่คุณ
ก็ไม่ได้ทิ้งหน้างานนะคะก็ยังทำงานส่งงานให้กับ
ย่าหลานมาทำอะไรตรงนี้วันนี้
ผู้มีพระคุณของเราอยู่เสมอค่ะ FC
ย่าขาขนุนแดงกุริยาไงคะปู่ ขนุนแดงสุริยา เวลาย่าผ่าขนุนย่าจะผ่าตรงน้ำไหลๆอะค่ะ เวลาเขามียางเขาก็เอาไหลเอายางไหลออกไปด้วยเลยค่ะ ยางเขาก็จะได้ไหลไปตามน้ำ
สีแดงสวยเนาะสีส้มสวย
ค่ะ แดงสุริยาค่ะปู่
สีแดงสวยเลยลิมาสวยไหม
สวย
หอมไหมคะขนุน
ขนุนสวยหรือลิมาสวย
หอม ขนุน
ขนุน
ขนุนสวยค่ะสรุป นี่ค่ะ
สีสวยมากเลยชิมไหมลิมาชิมดูไหมให้ย่า
ไม่เอาค่ะไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ขนุนแดงสุริยาค่ะ ค่ะปู่
เป็นลูกแรกของปีไหมเนี่ย
ค่ะ
เป็นรุ่นแรกไหมของปี 68
รุ่นแรกค่ะ100 กว่าลูก <laughs> มี100 กว่าลูกค่ะปู่
เป็นล็อตแรก
<laughs> ล็อตแรกค่ะล็อตแรก เนี่ยค่ะ ล็อตแรกเลย ล็อตแรกล็อตแรก จริงๆเขาไม่ค่อยมียางค่ะแดงสุริยาค่ะปู่ เป็นขนุนไม่ค่อยมียาง ค่ะ ยางเขาไม่ค่อยมีค่ะ
หิวเหรอ
เนาะ หืม
ค่ะ
หิวเหรอ
หิว หิว
<laughs> ตามปู่
เห็นท้องร้องอยู่อะ
ท้องใครร้อง
ที่เท่ามาได้ยินอยู่ใกล้ๆเนี่ย
นี่มาผ่าดูไหมลองดูไหม ลองผ่าแทนย่าดูไหม ผ่าขนุน
เป็นไหมคะ
ลองฝึกดูไหม
เป็น หนูหามะกรูดเลือดไหลเลย แต่ยังไม่ร้องไห้
เก่งมากค่ะไม่ร้องไห้ค่ะ
นะ
แล้วย่านกเคยล้มตอนเด็กๆปะ
เคยค่ะล้มประจำเลยค่ะย่าซน เขาบอกว่าย่าซนอย่างกับลิงค่ะ
โห แบบนี้เลยเหรอ
ขนาดนี้ เขาบอกว่าย่านกซนเหมือนลิงมีแต่คนบอก ย่านกก็ปีนต้นไม้นู่นนี่นั่นต้นนั้นต้นนี้ ย่านกก็ปีนไปทั่วหมด ปู่ของย่านกก็เอาคันสุนยิง ให้ลงจากต้นไม้เขากลัวตกลงมา
แต่ย่านกลงปะ
ลงต้นนั้นก็ไปขึ้นต้นนี้อีก <laughs> ความซนของย่านก
ที่มารู้จักคันสุนไหม
ยิงย่านกเหรอ
คันสุนเป็น อาวุธโบราณเป็นเหมือนคันธนูค่ะ แล้วเขาก็ใช้ลูกกระสุนยิง <laughs> ลูกกระสุนก็คือ ปั้นมาจากดินเหนียวค่ะเป็นลูกกระสุน
แล้วนกผ่านานไหมเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะเอาแค่นี้ก่อนค่ะปู่ แล้วค่อยแกะ
กลิ่นขนุนแรงมาก
กลิ่นขนุนแรง ไป ไหวไหมเนี่ย มาทำไมย่าเดี๋ยว หนักจริงๆไม่ได้แกล้งหนักจริงๆค่ะ
ไม่กินหรอ
ไม่กินแล้วค่ะ
แล้วเอามาวางทำไม
จะมาปอกไงคะ
บอกอะไรปอกเปลือกเหรอ
ใช่ค่ะ มันหายไปไหนอีกนิ้วหนึ่ง เยอะเลยค่ะปู่ ลูกเดียวนะคะเนี่ย ถ้าเราใส่กล่องอันนี้ก็จะได้ประมาณ300กว่า400 บาทอะค่ะลูกเนี่ย เพราะว่าเขาทำแพ็คหนึ่งมี12 ชิ้นแพ็คละ35 บาทค่ะ ใส่แพ็คขายนะคะ หอมหวานกรอบอร่อยมันเป็นขนุนพันธุ์พิเศษจริงๆพันธุ์เนี้ย เขาหอมแบบ หอมแบบ <laughs> หอมยั่วยวนหอมจริงๆ หอมแล้วก็ เนื้อเขาไม่เละค่ะเขาหวานกรอบมากๆถ้าไปปลูกนะคะปล
โอ้ชอบู
กให้ได้เลยนะคะ
โอ้ชอบโอ้ชอบ
แดงสุริยาค่ะปลูกให้ได้เลย
หอมไหม หอมไหมรีมา
หอมฉุน <laughs> ลิมาบอกฉุนมากเลยค่ะ <laughs> เขาหอมค่ะ ถ้าทำอย่างนี้แล้วจะปอกง่ายค่ะปู่ คือแยกเขาออกไปเลยไม่ต้องมา คอยงัดคอยแงะอะไรเขาอีก
คือแบบขนุนตัวนี้มันเหมือนแครอทเละมาก
เหมือนแครอท
เหมือนแครอทเละมาก
สีมัน
แครอทเล็กมากเละเละ
<laughs> เนี่ยค่ะ
สีเหมือนแครอทนะ
สีเหมือนแครอท
นี่จะกินแครอทแล้วนะคะทุกคนอันนี้มัน
เสร็จแล้วค่ะ ขนาดซางเขาอย่างเงี้ยนะคะ ปู่เนี่ยนะคะสีส้มๆเนี่ยนะคะซางเขาเนี่ยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยเขาเรียกซางเนี่ยซางน้อยนี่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 เนี่ยค่ะ นี่ซางน้อยเนี่ย
ไม่ได้มากินเลย
นี่ไอ้200อยู่ตรงนี้
ค่ะ อร่อยค่ะลิมา
เหนียวน่ารักคือแบบมันเหนียวมาก เหนียวจะไม่ได้เลีย
อืม
<laughs> อดใจไม่ไหวเหรอ
เลียซะเลย
<laughs>
เลียนิ้วอ่ะ คือนิ้วมันเหนียวอ่ะ
ใจไม่ไหวต้องขนุนลูกนี้ถ้าเราแกะเสร็จแล้วบรรจุกล่องเสร็จแล้วอะค่ะ เราจะได้ประมาณ300 บาทค่ะ FC ลูกนี้นะคะลูกที่เราแกะเนี่ย ถ้าเราขายไม่แกะไม่อะไรก็ชั่งกิโลขายเป็นกิโลเขาซื้อโลละ15 บาทค่ะ FC ก็จะได้ประมาณ100 กว่าบาท ถ้าเราขายเป็นลูกนะคะได้100 กว่าบาทแต่ถ้าเราแกะขายเราได้300 กว่าบาทค่ะ นะคะแต่ต้นทุนก็จะมีกล่องมีอะไรมีมานั่งแกะเพลินๆแต่ก็โอเคนะคะสนุกค่ะ FC อันนี้ เวลาขนุนย่านกสุกเยอะๆนะคะ ก็ มัน ต้องแกะขายอะค่ะ เพราะว่า คนส่วนมากอะค่ะเขาจะไม่ชอบแกะ เพราะว่าเหนียวติดมือ ค่ะ กล่องหนึ่ง เนี่ยค่ะ กล่องหนึ่งมี15 ชิ้นค่ะ กล่องมี15 ชิ้น
เช็ดให้ยนกอันนี้มันเลยจ้ะ
เนี่ยค่ะ 35 บาทค่ะ
35 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่หนูจะลองโทรศัพท์ให้ยนกมันนิ่ม แล้วต้องเช็ดโทรศัพท์ให้ยนกก่อนเพราะโทรศัพท์ยนกดำมากตัวเนี้ย เช็ดไม่ออกก็ไม่เป็นไรโอ้ต้องเอาไปให้ปู่เฒ่าทิ้งด้วย
ค่ะ FC คะขนุนแดงสุริยาเราต้นนี้จะมี180กว่าลูกนะคะ เราก็แจกพอออกมาเยอะๆ รุ่นแรกเราก็จะแจกเพื่อนร่วมงาน แจกญาติก่อนอันดับแรกพอ จากนั้นแล้วเราก็จะแกะขาย อย่างกล่องนี้นะคะมี15ชิ้น35บาทค่ะ กล่องนี้มี25ชิ้นค่ะ ขาย50บาทค่ะ
ซื้อสักกล่องไหมรีมาซื้อสักกล่องป่ะ ซื้อกล่องไหนเลือก
<laughs> นี่มากินฟรีบอกสิคะบอกปู่
นี่มากินฟรี
<laughs> นี่มากินฟรีค่ะ อันนี้ค่ะ ก็ แกะเพลินเลยนะคะ FC อร่อยหวานกรอบเนี่ยค่ะ แม้กระทั่งซางเขาเรียกว่าซางขนุนนะคะ เนี่ยซางอย่างเงี้ยซางอย่างเงี้ยก็ยังหวานกรอบเลยค่ะ อร่อย
กินอย่างอร่อยเลย
<laughs> กินอย่างอร่อย ค่ะก็เล่าสู่กันฟังค่ะ FC ว่า ถ้าเราขยันทุกอย่างนี่ย่านกปลูกไว้นะคะสวนนู้นมั่งนี่มั่ง ตอนนี้ก็คือมี50กว่าต้น ก็แจกต้นไปแจกกิ่งพันธุ์ไป1,000 กว่ากิ่งอะนะคะ ต่อไปทุกคนก็จะมีรับประทานกันหมด <laughs> แต่นี่ห้างเขาก็รับนะคะ ถ้าเราไปส่งค่ะ เขาขาย35นะคะ เราก็ส่ง28บาทค่ะ เขาก็ไปขายนะคะ อันนี้ก็สามารถไปส่งได้นะคะถ้าย่านกมีเวลาก็จะทำอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ
กูจะทำหมูวิเศษ
มาวันนี้ไปให้ใครคะ
ผู้รถ
ให้ปู่รุดไปเลยค่ะ
ไปเลยไปได้
ไปให้ปู่รุดค่ะ เอาขนุนแดงสุริยาไปให้ปู่รุดค่ะ <laughs> อะไรคะบอกปู่รุดว่าไงอะ ขนุนแดงสุริยา ให้ยาพรนะคะ เอาขนุนไปให้ยาพรค่ะ ไหนดูขนุนนะเอาไปเปล่าคะ เอาขนุนมาแจกค่ะ ขนุนแดงสุริยาค่ะเอามาให้ยาพร
ยัง
มาชิมแล้วค่ะ บอกได้ลูก
ยังไม่ได้ชิมเลย
อ้าวชิมที่โต๊ะเมื่อกี้เนี่ย ชิมที่โต๊ะบ้านเราแล้วลูกถุงนี้ให้เขาชิมกัน <laughs> ถุงนี้ยังไม่ได้ชิม <laughs> ยังไม่ได้ชิมเลยเราชิมอยู่ที่บ้านเราแล้วค่ะลูก
ไม่รู้ว่า
จับเฟียมค่ะ
ว่าไม่ชิม
ฮะ
จริงๆแล้วหนูยังไม่ได้
เอาเหรอคะ <laughs> หวาน หวานเหรอคะ หนูยังไม่ได้กินเลยคือหนูต้องชิมทุกถุงใช่ไหมคะ <laughs> หนูยังไม่ได้กินเลย
ได้ไหนเนี่ย
มาดูช่างทาสีลูก นู่นเนี่ย ช่างเขาทาสีบ้านอยู่ค่ะ
ทาสีอะไร
สีบ้านค่ะ
ค่ะ FC ก็แกะขนุนแล้วก็ไปฝากเพื่อนร่วมงานให้ได้ชิมกันนะคะ
สี เหลืองค่ะ
แล้วก็
ใช่ค่ะ
เป็นการตรวจงานด้วยนะคะ ขณะนี้ก็ช่างสีนะคะ คุณหนุ่ยและครอบครัวก็มาทาสีบ้านให้กับท่านผู้ตรวจท่านเก๋นะคะ แล้วก็ทำระบบระบายน้ำรอบบ้านนะคะย่านกจะทำเป็นรางเปิดนะคะ เพราะว่า ถ้าหากทำรางเปิดเนี่ยเราสามารถที่จะล้างทำความสะอาดแล้วก็
อันนี้เขาจะทำท่อน้ำที่ข้างๆท่อระบาย
กลิ่นไม่เหม็นนะคะแต่ถ้าเป็นรางปิดเมื่อไหร่เนี่ยนะคะกลิ่นอับแล้วก็เชื้อราเชื้ออะไรต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ค้างคาอยู่นะคะ ในท่อระบบระบายน้ำค่ะ FC แล้วก็ FC จำได้ไหมคะ บ้านท่านผอ.ที่แต่งสวยงามนะคะ ประตูหน้าต่างโค้งสวยๆงามๆย่านกก็ไปติดรั้วหลังบ้านนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งอีกหมู่บ้านชุดหนึ่งนะคะ แต่เห็นสวยงามย่านกก็เลยมาติดหลังบ้านให้ท่านผอ.ด้วย จริงๆท่านไม่ได้ขอมานะคะ แต่ว่าย่านกก็ เห็นว่าสวยนะคะ แล้วก็ที่หลังบ้านก็สามารถที่จะห้อยอะไรได้นะคะ ห้อยต้นไม้ห้อย
มาตัวอะไรอ่ะ
เฟิร์นห้อยอะไรได้ย่านกก็เลยเอามาติดให้ท่านผอ.ด้วยเลยค่ะ FC
แม่ มายังไงลูก ไปเล่นน้ำอยู่ <laughs> ตัวจริงนะเนี่ย ของจริงนะเนี่ยเอ้ยไปว่ายน้ำมาแล้วลิมา
ว่ายวนตรงนี้เนี่ย
<laughs> วนมาแล้ววนมาแล้วลิมา นู่นนู่นนู่น เล่นน้ำอยู่ <laughs> เขาเล่นน้ำอยู่อ่ะ <laughs> มาเขาเล่นน้ำอยู่อะ นั่นน่ะ <laughs> ลองเอาเขาขึ้น <laughs>
โอ้ย
กระโดดลงเหรอ
นี่โดดไป
โดดลงแล้วเอ้ย
โน่นไปนู่นแล้ว
อยู่นี่แล้วโอเคเขาอยู่นี่นี่แหละลูก <laughs> มีดอกไม้สวยงามแล้ว มีดอกไม้สวยงาม ดอกไม้เจกันเข้ามาให้ย่านกเยอะเลยค่ะหลาย
มันหายไปไหน
<laughs> มีเป็นร้อยร้อยเจกันเดี๋ยวย่านกเอามาแต่งอะ
ไม่รู้ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราใส่น้ำไปเลยค่ะโฟมอ่ะ
เดี๋ยวเอาดอกไม้เสียบโฟมลูก ที่มาเดี๋ยวก่อนค่ะ
ไม่รู้สึกดีเนาะ
ไปไหนแล้วเขียดตะบะไปไหนแล้วคะ
มันไปทางนู้นแล้วมันก็หายตัวไปเลย
<laughs> อันนี้ด้านหลังค่ะ FC ด้านหลังองค์พญานาค สวยงามเลยนะคะเนี่ยค่ะ
มาขับน้ำ
เนี่ยค่ะ ด้านหลังท่านค่ะ สวยนะคะลิมา สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยชอบเหรอคะ
ค่ะ FC ย่านกก็ เก็บดอกไม้นะคะ ตามเจกันนะคะ ก็มีอยู่เยอะนะคะ ก็มาใส่ใน น้ำตกนะคะ ให้กับมังกรมิเกลนะคะ แล้วก็ ที่มาเขาก็ ชวนมาตลอดนะคะ มาดูน้ำตกน้องมังกรมิเกล ถามทุกวันค่ะ ถามทุกวันว่าเมื่อไหร่น้องจะมานะคะ ก็ให้ดูในคลิปนะคะ ให้เขาดูน้องในคลิป ให้ดูน้องมังกรเขากับน้องมิเกล เขาบอกว่าคนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้อง แล้วเขาก็ทายว่า น้องมังกรต้องเป็นพี่แน่ๆเลย เพราะว่าตัวอ้วนกว่า <laughs> ตัวใหญ่กว่านะคะ ก็ลิมาเขาก็ทายนะ แต่เขาก็ทายถูกกันนะคะ FC ค่ะ ย่านกก็พาเขามาเล่นนะคะ เพราะว่า มารดน้ำต้นไม้ด้วยนะคะ นำต้นไม้มาปลูกนะคะ แล้วก็มาสร้างความสวยงามให้บ้านไม่เหงานะคะ FC นะคะ เจ้าตัวน้อยนี่เขาก็ชอบมากอะค่ะ ต้องมาทุกเช้า นะคะ เช้าแล้วก็ กลางวันบางทีก็เย็นนะคะ ก็มาอีกก็ให้ปู่พามาให้พี่ชายของย่านกพามานะคะ
น้องมังกรมิเกลต้องชอบเหรอลิมาบอกอะ
เพราะว่าเขา คุ้นเขาติดกับตรงนี้แล้วนะคะ ติดสถานที่แล้วก็ ชอบน้ำตกมังกรนี้มากๆนะคะเขาก็เลย ให้พามาตลอดนะคะ FC ก็เขาก็สวยงามจริงๆอะนะคะ ย่านกก็ชอบมากๆเลยเพราะว่า ฝีมือของช่างนะคะผู้ประดิษฐ์เนี่ยเขาทำได้สวยงามอ่อนช้อยนะคะแล้วก็การประดับนะคะประดับ
ข้างหลังค่ะ ข้างหลังสวยงามนะคะ FC นี่ด้านหลังนะคะ
พลอยต่างๆเนี่ยนะคะทำออกมาได้สีสันสวยงาม
นี่ด้านหลังค่ะ
นะคะแล้วก็ คืองานวิจิตรนะคะ FC แล้วก็เราที่ชอบมากๆก็คือ
ข้าวเราจะเกี่ยวแล
น้องมังกร้เขาชื่อมังกรอยู่แล้วอะค่ะ
วค่ะลิมา นู่นเห็นนี่มาเห็นบ้านมังกรมิเกลไหม
ไหนอะ
นู่น <laughs> อยู่ไกลๆนู่นเลยลูก
เห็นแล้วนะ
ใช่ นู่นไงนู่นไงบ้านมังกรมิเกลอยู่นู่นหลังคาส้มๆนี่เห็นแล้วนี่ค่ะบ้านเรือนรับรองมังกรมิเกล
แล้วนี่แก้วกับมังกร
ครับตอนนี้เขาอยู่อำนาจเจริญค่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาก็มาค่ะ
แล้วก็มาเล่นกับหนูเหรอ
ใช่มาเล่นกับหนูค่ะ ข้าวจะเกี่ยวแล้วค่ะ FC อีกไม่กี่วันข้าวจะได้เกี่ยวแล้วค่ะเหลืองแล้วค่ะ เหลืองทั้งทุ่งแล้วค่ะ
ค่ะ FC ก็มาตรวจงานนะคะที่วัดวังหินเวฬุวันนะคะซึ่ง ท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิราจารย์ได้ กับญาติโยมนะคะก็ได้ มีผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะมาซื้อที่ดินทำทางเข้าวัด นะคะก็ท่านเจ้าคุณก็มอบหมายให้ย่านกกับปู่คมนะคะไปดูแลระบบการ ถมดินแล้วก็วางท่อนะคะเพราะว่าทาง คณะกรรมการก็ได้ไปขออนุญาตนะคะเชื่อมทางกับกรมทางเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็เลยย่านก คือถนัดทางไหนนะคะก็ใช้คนให้ถูกกับงานนะคะท่านเจ้าคุณก็ ใช้ คนให้ถูกกับงานจริงๆก็คือใครถนัดด้านไหนก็ทำงานทางด้านนั้นนะคะ ย่านกก็จะมาตรวจงานนะคะเช้ากลางวันแล้วก็ตอนเย็นในการวางท่อนะคะก็ท่านสท.สมพรกับน้องจีนะคะเป็นผู้รับวางแล้วก็ มาขนต้นไม้กิ่งไม้ทิ้งก็ไม่ได้คิดตังค์นะคะทำบุญกับวัดไปด้วยก็ ประมาณเกือบ20เที่ยวเหมือนกันนะคะท่านสท.สมพรกับน้องจีก็ถวาย เรียกว่าถวายบุญไปนะคะก็โมทนาบุญกับท่านสท.กับน้องจีด้วยนะคะย่านกก็ไปตรวจงานการวางท่อนะคะมีการ เก้าปูนด้านในนะคะวางแผ่นรองพื้นนะคะ เพราะว่า ในการที่วางท่อเนี่ยต้องเกาปูนด้านในเพราะว่าน้ำ เขาก็จะไม่ซึมออกนะคะ มานอกท่อแล้วขี้โคลนขี้ดินต่างๆก็จะไม่ไหลเข้าไปในท่อนะคะ ก็คือทำงานอย่างเป็นระบบนะคะ ก็คือเราทำงานร่วมกันมาตลอดก็เข้าใจในระบบงานนะคะ ยานกก็คอยสั่งวัสดุนะคะ สั่งปูนสั่งทราย สั่งท่อ สั่งแผ่นรองพื้นนะคะ ก็คือทำหน้าที่นะคะ แทนท่านเจ้าคุณไปด้วยในตัว เพราะว่าท่านก็เมตตามอบหมาย ย่านกกับปู่คมก็ดีใจนะคะ ที่ มีส่วนในการที่จะได้ถวายงานกับวัดด้วยนะคะ
อ่ะ มาทำอะไรรีบมาตรงนี้ เลี้ยงน้อง
ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะที่เราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะได้
ทำไมเลี้ยงมาเลี้ยงน้องไม่ไปเรียนเหรอ จบเรียนแล้วจบอะไรมา
ดูแลพุทธศาสนาช่วยได้ดูแลศาสนสถานนะคะย่านกก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจ
จบคณิตศาสตร์เก่งทุกอย่าง แต่ เหรอ
นะคะ น้อมรับนะคะ
รับปริญญาแล้วแต่มาเลี้ยงน้อง
ที่จะ รับงานมาตรวจงานตรวจอะไรโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร
เหรอ
เพราะว่าตั้งใจที่จะ
เก่งมากเลย
ถวายบุญอยู่แล้วนะคะย่านกก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
แล้วก็ได้ลูกมาอีกหนึ่ง
<laughs> น้องเกิดนานหรือยัง
เกิดวันนี้
เกิดวันนี้
เกิดจากปู่เฒ่า
อืม <laughs>
ค่ะช่วงเย็นเลิกงานก็มาตรวจงานนะคะ ส่งงานบ้านท่านอาจารย์ทุเรียนด้วยนะคะ เรายกเสาเอกกันเมื่อวันที่ 9 มกรานะคะ 9 กุมภาพันธ์ 9 มีนานะคะ ก็ 2 เดือนนิดๆแล้วนะคะ อีก 1 อาทิตย์นะคะ ทุกอย่างก็จะเสร็จเรียบร้อยหมดนะคะสำหรับบ้านอาจารย์ทุเรียนก็คือปูกระเบื้องหมดแล้ว ช่างสีเข้าวันพรุ่งนี้นะคะ หลังจากช่างสีเข้าแล้วก็ติดประตูหน้าต่างวงกบต่างๆ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะระบบไฟก็สั่งกันไว้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ FC ก็ส่งงานกันขอกราบขอบพระคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาติดตามช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวง แล้วก็กดให้กำลังใจคอมเมนต์ด้วยข้อความที่ปิติแก่ใจมากๆเลย
ต้นดาวเรืองปู่เหลียวโตแล
ก็ขอให้ FC ที่น่ารักของย่านกและปู่คมทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
้วลูก มาช่วยรดน้ำต้นไม้ให้ปู่หน่อยสิเนี่ย
ขอให้บุญรักษาเทวดาปกป้องคุ้มครอง FC ของย่านกทุกท่านนะคะ
รด
ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยและก็แข็งแรงทุกท่านนะคะ
FC ต้นดาวเรือง
สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ
ลงใหม่อีก 1,000 กว่าถุงอะค่ะ FC
FC
กำลังงามอยู่ค่ะ
ขอกราบสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ก็ต้องมาถอนหญ้าข้างนี้อีกนะคะเนี่ยหญ้าเยอะเลยค่ะ ชุดเก่าเขาก็เราก็โละออกที่ยอดจิ๋วๆเล็กๆเราก็เอาออกนะคะ แล้วก็ลงชุดใหม่ ค่ะ ชุดใหม่กำลังงามค่ะ FC
นี่ไม่เคยทำเนี่ย
นี่มาทำมาสิคะ
ดูดิ น่าเล่นมาก